สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้วันพฤหัสที่ 25 เดือนพฤษภาคม 2566 มาวิเคราะห์บอลกับผมอำพลคนดูบอล วันนี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจ 3 คู่ครับ มีคู่ไหนกันบ้างเราไปดูกันครับ มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะกันอยู่ 1 คู่ เป็นแมนยูครับจะเปิดบ้านเจอกับเชลซี แล้วก็ลาลิก้าสเปนครับมีเตะกันอยู่ 2 คู่ เป็นมายอร์กาครับจะเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซีย แล้วก็โอซาซูน่าครับจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบา วันนี้ครับผมได้คัดเอาทีเด็ดมาให้แล้วครับเน้นๆ1คู่ เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้นะครับ แมนยูครับจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเชลซี จะเตะกันเวลาประมาณ 02:00 ตรงครับตามเวลาบ้านเรา แมนยูเนี่ยต้องการแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับก็จะการันตีพื้นที่ท็อปโฟร์ไปเล่นถ้วย UCL ในฤดูกาลหน้า ก่อนเราจะไปวิเคราะห์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทีเด็ดและเป็นกำลังใจให้ผมอำพลคนดูบอลด้วยนะครับ เราไปดูสถิติที่น่าสนใจของทั้ง2ทีมกันก่อน แมนยูครับอันดับที่ 4 ในลีกครับเล่นเป็นเจ้าบ้านไปทั้งหมด 17 นัด ชนะไป 13 ครับเสมอ 3 แพ้ไป 1 ได้ 30 ครับเสียไป 8 ส่วนเชลซีครับอันดับที่ 12 ในลีก เล่นเป็นทีมเยือนไปทั้งหมด 18 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ไป 9 ได้ 17 ครับเสียไป 24 เรามาดูผลงานที่เจอกันมาครับ 10 นัดหลังสุดครับ เป็นแมนยูครับชนะไป 3 เชลซีชนะไป 1 แล้วก็เสมอกันไป 6 ครับ นัดล่าสุดที่บ้านเชลซีเนี่ยเสมอกันไป 1-1 นะครับ อัตราการทำเงินแมนยูเจอกับเชลซี 10 นัดหลังสุดเนี่ยแมนยูทำเงินไปได้ถึง 7 เลยนะครับผม เจ๊าไป 1 แล้วก็เสียไป 2 มาดูผลงานที่แมนยูเล่นเป็นเจ้าบ้านครับ 9 นัดหลังสุดที่เจอกับเชลซีเนี่ยชนะไป 3 ครับเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดเนี่ยที่บ้านแมนยูก็เสมอกันไป 1-1 ครับนัดก่อนหน้านั้นก็เสมอกันไป 0-0 อัตราการทำเงินที่แมนยูเล่นเป็นเจ้าบ้าน 9 นัดหลังสุดที่เจอกับเชลซีเนี่ยทำเงินไปได้ 4 ครับ เจ๊าไป 1 แล้วก็เสียไป 4 เรามาดูผลงานส่วนตัวของแมนยูกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดชนะไป 4 เสมอ 3 แพ้ไป 3 นัดล่าสุดไปเยือนบอร์นมัธมาครับชนะมาได้ 1-0 ครับ อัตราการทำเงินของแมนยูใน 10 นัดหลังสุดเนี่ยทำเงินไปได้แค่ 3 นะครับผม เจ๊าไป 3 แล้วก็เสียไป 4 มาดูผลงานที่เล่นเป็นเจ้าบ้านครับ 10 นัดหลังสุดครับชนะไปถึง 8 เลยนะครับผมเสมอ 2 แล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้ครับ 2-0 นัดก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ 1-0 นะครับ อัตราการทำเงินที่เล่นเป็นเจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดเนี่ยทำเงินไปได้ถึง 7 เลยนะครับผมเจ้าไป 1 แล้วก็เสียไป 2 ผลงานในบ้านถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะครับ สำหรับแมนยู มาดูทางฝั่งของเชลซีกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดครับชนะไปได้แค่นัดเดียวนะครับผมคือนัดที่บุกไปชนะบอร์นมัธมาได้ครับ3-1 เสมอไป 2 ครับแล้วก็แพ้ไปถึง 7 เลยนะครับ อัตราการทำเงิน 10 นัดหลังสุดของเชลซีเนี่ยทำเงินไปได้แค่ 2 นัดเองนะครับผมเจ้าไป 1 แล้วก็เสียไปถึง 7 เลยนะครับ มาดูผลงานที่เล่นเป็นทีมเยือนครับ 9 นัดหลังสุด ชนะไป 2 ครับ เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 6 นัดล่าสุดไปเยือนซิตี้ครับ แพ้กับซิตี้มา 1-0 อัตราการทำเงินของเชลซีเล่นเป็นทีมเยือน 9 นัดหลังสุดเนี่ย ทำเงินไป 3 ครับ แล้วก็เสียไปถึง 6 เลยนะครับ ผลงานถือว่าไม่ค่อยดีเลยครับสำหรับเชลซีในฤดูกาลนี้ เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งเจ้าบ้านแมนยูเนี่ยใช้ประตูเป็นดาบิดเดกอานะครับผม กองหลังมีวารานครับยืนคู่กับลินเดเลิฟ แบ็กซ้ายเป็นลุคชอครับ แบ็กขวาเป็นวานบิสซาก้า กองกลางมีคาซิมิโร่ครับยืนคู่กับเอริกเซน ตัวรุก 3 ตัวมีบูโน่เฟอร์นันเดสครับ ตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นมาคัส แรชฟอร์ด ตัวรุกฝั่งขวาเป็นแอนโทนีครับ และมีหน้าเป้าเป็นมาซิยาว เรามาดูทางฝั่งทีมเยือนเชลซีกันบ้างครับ ใช้ประตูเป็นเกปาครับ กองหลัง 3 ตัวมีติอาโกซินวา ชาลูบา แล้วก็ฟูฟาน่านะครับ กองกลางมีลอฟตัสชิครับยืนคู่กับเอนโซเฟอร์นันเดส วิงแบ็กซ้ายเนี่ยใช้เป็นฮอครับ วิงแบ็กขวาเป็นเซซ่าแอปเปลิโกต้าครับ กองกลางตัวรุกใช้เป็นคอเนอร์กาลาเกอร์ครับ และ ศูนย์หน้า 2 ตัวเนี่ยใช้เป็นราฮิมสเตอร์ลิงยืนคู่กับคายฮาเวตนะครับผม เรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่บาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ ฝั่งแมนยูเนี่ยมีมาร์ติเนสครับ ฟานเดเบก ทอมฮิตตัน ซาบิเซอร์ แล้วก็ฟิลโจนนะครับผม ส่วนฝั่งเชลซีเนี่ย มีโบย่าครับลุยส์เจมส์ แบเดชิล คองเต้ เมสันเมาส์ คูคูเรยา ชีเวล แบตติเนลลี่ แล้วก็มาเตโอโกวาซิตนะครับผม ฝั่งเชลซีนี่เจ็บเยอะเลยนะครับ รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมก็จะประมาณนี้นะครับ ฝั่งแมนยูเนี่ยอีก 3 วันจะไปเจอกับฟูลแลมนะครับผม และอีก 9 วันเนี่ยจะไปเจอนัดชิง FA ครับกับแมนซิตี้นะครับ ส่วนเชลซีเนี่ยอีก 3 วันจะเจอกับนิวคาสเซิลนะครับถือว่าเจองานหนักติดต่อกันเลยนะครับสำหรับเชลซี มาดูอันดับตารางคะแนนล่าสุดกันบ้างครับแมนยูอันดับที่ 4 ครับ แข่งไปทั้งหมด 36 นัด มี 69 แต้มครับ ตามหลังอันดับ 3 อย่างนิวคาสเซิลอยู่ 1 แต้มนะครับผม แต่แข่งน้อยกว่า 1 นัด แล้วก็ทิ้งห่างอันดับ 5 อย่างลิเวอร์พูลนะครับผม อยู่ 3 แต้ม แล้วก็แข่งน้อยกว่า 1 นัด ส่วนเชลซีเนี่ยอันดับที่ 12 ในลีกครับ แข่งไปทั้งหมด 36 นัด มี 43 แต้ม ถือว่าไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับสำหรับเชลซี เรามาดูราคาที่เปิดของคู่นี้กันก่อนครับ ราคาที่เปิดมาเป็น ราคาครึ่งควบลูกนะครับ ตอนนี้ไหลไป 1 ลูก เป็นฝั่งเจ้าบ้านแมนยูต่อนะครับ ราคา 1 ลูก 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยไม่มีราคานี้นะครับ เรามาดู 20 นัดหลังสุดที่เจอกันมา ก็ไม่มีราคา 1 ลูกเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นราคาปป 0.5 นะครับ ราคาครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ราคาเสมอนะครับ มาดู10 นัดหลังสุดของแมนยูเนี่ยราคา1ลูกมีอยู่1นัดนะครับคือนัดล่าสุดครับที่ บุกไปชนะบอร์นมัธมาได้ 1-0 ครับนัดนี้ก็เจ้าไปนะครับสำหรับแมนยู มาดูทางฝั่งของเชลซีกันบ้างครับ10นัดหลังสุดก็ไม่มีราคา1ลูกเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคาครึ่งควบลูกนะครับ ราคา1ลูกควบแล้วก็ราคา1ลูกครึ่งนะครับ เรามาดูราคาสูงต่ำกันบ้างครับ ราคาสูงต่ำของคู่นี้เปิดมาเป็น3ลูกนะครับ ตอนนี้ก็ยัง3ลูก10นัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยสูงไปแค่3นัดเองนะครับผมแล้วก็ต่ำไปถึง7ถือว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับสำหรับคู่นี้ มาดู10นัดหลังสุดของแมนยูครับก็ต่ำก็สูงไปแค่3เองนะครับผมแล้วก็ต่ำไป7เหมือนกัน ส่วนเชลซีเนี่ยสูงไป4ครับต่ำไป6ถือว่าทั้ง2ทีมเนี่ยสูงไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นต่ำไปเลย มาดูราคาครึ่งควบลูกเนี่ย5นัดหลังสุดแมนยูทำเงินไปได้2ครับแล้วก็เสียไป3ส่วนเชลซีครับทำเงินไปได้3เสียไป2มาดูราคา สกอร์สูง3ครับ5นัดหลังสุดแมนยูเนี่ยสูงไปแค่นัดเดียวเองนะครับผมคือนัดที่เสมอกับลีดไป 2-2 ต่ำไป2แล้วครับแล้วก็เจ้าไป2ส่วนเชลซีเนี่ยต่ำไป4แล้วก็เจ้าไป1เลยนะครับ ดูจากผลงานแล้วก็สถิติของทั้ง2ทีมในช่วงหลังๆเนี่ย แมนยูครับดูจะเป็นต่อกว่าเชลซีแทบจะทุกมุมเลยนะครับ นัดนี้แมนยูได้เล่นในบ้านด้วยเนี่ยผลงานในบ้าน10นัดหลังสุด ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไป8แล้วก็เสมอไป2ผลงานในบ้านถือว่าแข็งแกร่งสุดๆครับสำหรับแมนยู ส่วนเชลซีครับผลงานเล่นเป็นทีมเยือน9นัดหลังสุดเนี่ยถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเอาซะเลยครับ ชนะได้แค่2นัดครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง6แต่ผลงานที่เจอกับแมนยู5นัดหลังสุดเนี่ยเสมอกันไปทั้ง5นัดเลยนะครับ นั่นแสดงว่าถึงฟอร์มเชลซีจะแย่แค่ไหนครับเวลาเจอกับแมนยูเนี่ยพวกเขามักจะไม่พลาดท่าให้กับแมนยูง่ายๆนะครับ เพราะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับของทั้ง2ทีม ไม่ว่าฟอร์มของทั้ง2ทีมจะดีหรือว่าจะแย่เนี่ยเวลาเจอกันเนี่ย จัดหนักจัดเต็มใส่กันแน่นอนครับ อำพลคนดูบอลครับขอฟันธงวัดใจไปที่ทีมเยือนเชลซีครับน่าจะมีลุ้นและก็เชียร์มันมากกว่านะครับผมเพราะฤดูกาลนี้เนี่ยไม่ได้มีลุ้นอะไรที่ต้องห่วงแล้วนะครับผม น่าจะใส่เต็มสูบแน่นอนครับสำหรับเชลซี ส่วนแมนยูครับได้เล่นในบ้านก็จริงครับผลงานดีกว่าก็จริงครับแต่ต้องเล่นด้วยความกดดันครับว่าต้องมีแต้มถึงจะการันตีพื้นที่ท็อปโฟร์ครับ นัดนี้ผมคาดว่าแมนยูน่าจะเล่นแบบรัดกุมมากกว่านะครับตั้งรับและรอสวนกลับ ถ้าหากนักลงทุนท่านไหนครับอยากได้ทีเด็ดหรือว่าบอลสเต็ปเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้ในไลน์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อำพลคนดูบอลด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ